นี่เสียงเข้ามาแล้วนี่เห็นไหมนี่บินกลับมาละหน้าบินขึ้นยอดเลยเห็นไหมนั่นนะก็นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยสมัยก่อนต้นไม้ต้นใหญ่ๆเยอะมากมีเรือกสวนนะคะ แต่ว่าสมัยนี้ต้นไม้ใหญ่มีน้อยลงเรื่อยๆ และสร้างผลกระทบต่อชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ อย่างวันนี้จะยกตัวอย่างนกแก้วโม่งค่ะ นกแก้วโม่งที่เคยบินไปบินมาในธรรมชาติกลายเป็นหาดูได้ยากมากแล้วนะคะ แต่โชคดีที่วัดสวนใหญ่ที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรียังมีต้นไม้ใหญ่ สาเหตุที่ยังเหลือเป็นที่พึ่งพาให้กับนกได้ ก็เพราะว่ามีคนช่วยดูแล เป็นใครแบบไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะเล่าให้ฟัง จังหวัดนนทบุรีปริมณฑลกรุงเทพ มีตึกรามบ้านช่องหนาแน่น พื้นที่สีเขียวเหลือน้อยลง แต่ที่วัดสวนใหญ่แห่งนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่น้อย เป็นที่พึ่งพาของสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยในธรรมชาติ เด็กๆและชาวบ้านละแวกวัดสวนใหญ่ คุ้นเคยกับนกชนิดหนึ่ง ตัวสีเขียวๆอาศัยอยู่ในละแวกนี้มานานแล้ว พี่ชัยวัฒน์หรือคุณชัยวัฒน์มนตรีชัยวิวัฒน์เป็นคนในชุมชนที่สนใจเรื่องชีวิตในธรรมชาติ สังเกตการชีวิตนกชนิดนี้มานาน วันนี้น้ำมนต์กับชะเอม ตามมาดูชีวิตนกแก้วโม่ง เราก็พลอยจะได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
เห็นไหมครับเกาะอยู่ตรงกิ่งนั้นนะฮะ ลองไล่ดูเขากลมกลืนกับใบไม้มาก นั่นน่ะทั้งกิ่งซ้าย เห็นไหมเอ่ย น่ะได้ยินเสียงไหมเราส่องไปตรงตามตำแหน่งเสียงที่เขาอยู่เลย นั่นคือเสียงนกแก้วโม่งนะฮะ ปกติเนี่ยนกแก้วโม่งเนี่ยเขาจะมาที่เนี่ยนะประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนะของทุกวันโดยจะกลับมาจากการหากินจากทางเหนือลงมาที่วัดสวนใหญ่เนี่ยนะโดยบางทีเนี่ยก็จะมาเป็นฝูงเล็กบ้างฝูงใหญ่บ้างแล้วแต่บางวันนะครับ
นกแก้วโม่งฝูงเล็กๆ30กว่าตัว ค่อยๆทยอยกลับมาในเวลาเย็น
นั่นน่ะ อยู่ทางซ้าย ทางซ้ายตรงช่องว่างระหว่างกิ่งไม้นะฮะกับใบไม้นะครับ พยายามแยกให้ออกนะระหว่างใบไม้กับนกแก้วโม่งเพราะว่าสีเขาคล้ายกันมาก อันนี้คือเขาจะพรางตัวได้ดีเลยเราต้องส่องกล้องถึงจะมองเห็น น้องมนรู้ไหมว่านกแก้วโม่งเนี่ยความแตกต่างระหว่างนกแก้วโม่งตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเขาต่างกันยังไง
เขาต่างกันตรงคอครับ
ตรงคอ
ตัวผู้จะมีสีแดงๆตรงคอ แต่ตัวเมียจะไม่มีครับ
โอ้เยี่ยมมากเก่งมากเลยนี่นี่นี่เสียงเข้ามาแล้วนี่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 เห็นไหมนี่นี่นี่บินกลับมาละ ร้องมาเลย หน้าบินขึ้นยอดเลยเห็นไหมนั่นนะก็นั่นน่ะ
ครับเห็นครับ
ส่องดูซิว่าตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย ดูออกไหม
ตัวเมียครับ
ใช่ตัวนี้ตัวเมียคอไม่มีลาย ได้ยินยังได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมครับ เราต้องแยกให้ออกนะระหว่างเสียงของนกแก้วโม่งเป็นยังไงกับเสียงของนกแขกเต้าเนี่ยเป็นยังไงเขาร้องไม่เหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ยกิ้วกิ้วกิ้วอันนี้คือเสียงนกแก้วโม่ง แล้วก็เสียงมันจะมีกรี๊กกรี๊กกรี๊กอันนี้คือเป็นเสียงลูกนกแก้วโม่ง แต่ถ้าเป็นแขกเต้าก็จะแอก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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องมาฟังทุกวันรู้ไหมถึงจะแยกออก
นกแก้วโม่งมีสีสันกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบตัว เป็นการพรางตัวเพื่อความปลอดภัย มีโพรงไม้เป็นบ้าน เป็นรัง โพรงไม้เหล่านี้เกิดจากธรรมชาติ หรืออาจจะเคยเป็นโพรงรังของนกของสัตว์ชนิดอื่นมาก่อน นกแก้วโม่งกินผลไม้เมล็ดพืชใบไม้ยอดไม้เป็นอาหาร
นกแก้วโม่งเนี่ยจะเริ่มจับคู่กันตั้งแต่เดือนตุลา แล้วก็จะเริ่มผสมพันธุ์กันเนี่ยตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาธันวาจนถึงมกราเลย การใช้เวลาวางไข่ของนกแก้วโม่งเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 25 วัน หลังจาก 25 วันที่เขาวางไข่เนี่ยเขาก็จะฟักลูกเป็นตัวพอลูกเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะอยู่แต่ในโพรงอย่างเดียวเลยไม่ไปไหนไม่ออกมาข้างนอกเลยจะใช้เวลาอยู่ในโพรงเนี่ยประมาณเดือนกว่าถึง2เดือนเชียวพอโตได้ที่2เดือนเนี่ยขนเขาจะขึ้นเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นเขาโผล่หน้าออกมาจากรัง ก็จะเป็นหน้าเป็นปากน้อยๆเล็กๆแล้วแต่ว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาจะมีลูกกี่ตัว2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้ไหมว่าเมืองไทยเนี่ยมีนกแก้วเนี่ยกี่ชนิด รู้ไหมครับ เมืองไทยเนี่ยมีนกแก้วทั้งหมด7ชนิดนะครับชนิดที่เรามีนะครับก็คือนกแก้วโม่งเห็นไหมนกแก้วโม่งเนี่ยคือเป็นนก แก้วของไทยที่ตัวใหญ่ที่สุด นะแล้วก็ ลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นนกแขกเต้า เห็นไหมครับหน้าตาจะคล้ายกันเห็นไหมแล้วก็มีนกกระลิงกระแลส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบทางภาคเหนือหรือภาคเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็มีนกแก้วหัวแพร นกหกใหญ่ นกหกเล็ก ปากแดงเห็นไหมครับตัวจะเล็กนิดเดียว นกหกเล็กปากดำ ของเราตัวไหน
เราเอาตัวนี้ครับ อันนี้ตัวเมียครับอันนี้ตัวผู้ครับ
ในบรรดานกแก้วหลายชนิดในเมืองไทย นกแก้วโม่งมีขนาดใหญ่ที่สุด สมชื่อเขาค่ะ โม่ง แปลว่า ใหญ่ นอกจากมีนกแก้วโม่งแล้ว วัดสวนใหญ่ยังมีนกแขกเต้าด้วย คล้ายกันมากเลย นกแขกเต้ากับนกแก้วโม่ง แตกต่างกันตรงหน้าอกค่ะ
นกแขกเต้าครับ ตรงท้องเขาจะมีสีชมพู อมแดงครับ ครับนกแก้วโม่งจะเป็นสีเขียว
ถ้าอยากให้นกมีที่อยู่อาศัยปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น จะทำยังไงดีคะ
ต้องปลูกต้นยางครับเพราะว่า นกเขาจะอยู่ตามต้นยางครับ
เขาจะเลือกเป็นระดับความสูงนะครับต้นไม้ที่มีระดับความสูง 20-30 เมตรขึ้นไปนะครับเป็นต้นที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ เป็นต้นที่มีโพรงรัง โพรงรังแบบที่เขาใช้อาศัยหลับนอนหรือว่าใช้ในการวางไข่ครับ ครับเป็นหลัก
พี่ชัยวัฒน์ครับนกนอนที่ไหนบ้างครับ
ถ้าต้นยางไม่มีเนี่ยเขาจะไปนอนที่ต้นตาลโดยการนอนของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเข้าไปนอนในซอกตรงโคนกิ่งใบนั่นแหละเขาก็จะไปนอนกันที่ตรงโคนทานตาลนั่นแหละ
นกแก้วโม่งต้องปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ถ้าต้นไม้สูงๆเหลือน้อย ไม่มีโพรงทำรัง นกแก้วโม่งก็อยู่ยาก เฉพาะหน้านี้อาจต้องทำโพรงเทียมมาทดแทน แต่วิธีที่ดีที่สุด คือรักษาพื้นที่สีเขียว ต้นไม้ที่มีอยู่เอาไว้ให้ได้ และปลูกต้นไม้ที่จะสูงใหญ่ เช่นต้นยางนาต้นตาล เพื่อให้เป็นที่พึ่งพาต่อไปในอนาคต
มาดู นกแก้วโม่งเลยรู้จัก นกแก้วโม่งครับส่องแบบใกล้ๆมันรู้สึกตื่นเต้นครับช่วงเวลาตอนเย็นบางทีก็4 โมง 5 โมงบางทีเขาจะไปเกาะอยู่วัดบางอ้อยช้างเป็นบางทีที่เขาจะไป อยู่ที่นั่นครับมีหลายวัดเลยครับเช่นวัดบางอ้อยช้างวัดอัมพวันวัดสวนใหญ่ครับ รู้สึกดีใจตื่นเต้นครับที่ได้เห็นนกแก้วโม่งครับคือได้รู้ทีละนิดทีละนิดครับ รู้ว่า ตรงคอตัวเมียจะไม่มีสีครับตัวผู้ตรงคอจะมีสีครับตัวเมียจะตัวเล็กกว่าครับตัวผู้จะตัวใหญ่กว่านิดนึงครับ
ในพื้นที่สีเขียวโดยเฉพาะวัดต่างๆที่มีต้นไม้ใหญ่ในจังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันสามารถพบเห็นนกแก้วโม่งได้เรียกว่าวัดยังพอเป็นที่พึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้น้ำมนต์คุณพ่อคุณแม่และคุณลุงจะล่องเรือไปดูนกแก้วโม่งได้ยินว่าที่วัดอัมพวันก็มีอยู่ที่บางใหญ่ไม่ไกลจากละแวกบ้านค่ะ จากท่าน้ำเดินเข้าวัดอัมพวัน เจอต้นยางนา มีนกแก้วโม่งมาอาศัยทำรังค่ะ
กี่ตัว
ที่นี่น่าจะมีประมาณ10ตัว ก็จะมีน้อยกว่าวัดสวนใหญ่หน่อย นกอาจจะไป หากินแล้ว เพราะว่าเขาทำรังแล้วเขาก็เริ่มโตละ วันนี้อากาศดีมาก
คุณแม่น้ำมนต์เคยเห็นนกแก้วโม่งที่ต้นยางนาเก่าแก่ตรงนี้
นกอาจจะไป หากินแล้วเพราะว่าเขาทำรังแล้วก็
มีนกไหมลูก
ไหน
เนี่ยโพรงตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
หนูต้อง
ใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นตัวแต่พ่อเห็นโพรงนะลูก
นี่ไงโพรงแม่เห็นโพรงหลายโพรงเลยลูก
นี่เฮ้ย
เอ๊ะ
เสียง
อันเนี้ยเสียงนกแก้วโม่งนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเสียงนกแก้วโม่งนะลูกมันอยู่ในโพรงหรือเปล่าร้องหาอาหารหรือเปล่า
ในที่สุดก็เจอกัน แค่เห็นก็ชื่นใจและใจชื้น ว่ายังมีที่ปลอดภัยสำหรับนกแก้วโม่งเหลืออยู่บ้างค่ะ
ตัวผู้ลักษณะเป็นไงลูก
ตัวผู้คอจะสีแดงและตัวใหญ่กว่า
ฮะ หรอแล้วตัวเมีย
ตัวเมีย
หรอ
จะคอไม่มีสีและตัวจะเล็กกว่า
หรอครับ
ครับ
อืม เอ๊ะตอนช่วงนี้มีน้อยนะลูกนะแล้วเย็นๆจะมีเยอะไหมลูก
มีเยอะครับ
กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้ ดูดีๆลูกพอเห็นอยู่เนี่ย นั่นๆเห็นไหมนั่นเสียงนะลูกเนี่ย พ่อได้ยินเสียงแล้วลูกนั่นได้ยินเสียงแล้วลูก เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ
นั่นไงพ่อตื่นเต้นมากเลยลูกเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
นกแก้วโม่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง มีจำนวนเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่มากนัก หากยังมีที่อยู่อาศัย มีต้นไม้ใหญ่ให้พึ่งพา ก็จะต่อชีวิตนกแก้วโม่งของไทยให้ยั่งยืน และไม่เสี่ยงสูญพันธุ์ในอนาคตค่ะ นกแก้วโม่งเป็นนกประจำถิ่นค่ะ แต่ว่าหาดูได้ยากขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่วัดสวนใหญ่ยังมีต้นไม้ที่มีโพรงให้อยู่อาศัยได้ ต้นไม้น้อยลงทำโพรงเทียมก็ช่วยได้บ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดต้องรักษาสภาพแวดล้อมให้เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ ชื่นชมทั้งวัดชุมชนและก็เด็กๆที่ช่วยกันดูแลนกแก้วโม่งนะคะ มีเรื่องราวดีๆรออยู่ค่ะ การออกกำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเป็นการลงทุนที่มีแต่ผลกำไร หัวใจกล้ามเนื้อปอดได้ทำงานเต็มที่ ภูมิต้านทานก็ดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงของการติดโรคระบาดต่างๆในยุคนี้ได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวนี้คนทุกวัย ใครๆก็หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายที่บ้านก็ให้เรี่ยวแรงอยู่ตัว แล้วก็หาเวลาออกมายืดเส้นยืดสายที่สนามกีฬา ยิ่งสนุก กระฉับกระเฉง มีแรงบันดาลใจมากขึ้น วันนี้ขอเสนอสุดยอดสนามกีฬาอีกแห่งของประเทศไทย สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์รวมคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัยค่ะ ประเทศไทยเราก็มีสนามกีฬาดีๆหลายแห่งนะคะ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพื้นที่ที่มีหลายบรรยากาศให้เลือกค่ะ ยืดเส้นยืดสายเดินเล่นวิ่งเล่นวิ่งจริงจัง ในลู่วิ่งมาตรฐานรอบสนามฟุตบอล สวยและดีค่ะ อยากลองใช้สนามนี้ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ส่วนสายชิลเดินวิ่งอากาศสดชื่นสบายตาชาร์จพลังบริเวณสวนสุขภาพก็น่าสนใจนะคะ สนามกีฬาที่อากาศปลอดโปร่งเป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยค่ะ กว้างขวางสะดวกสบายน่าสนใจจริงๆ ฝนตกเหรอคะ หลบเข้าร่ม สนามกีฬาในร่ม สนามมาตรฐานสากลสำหรับเล่นสำหรับฝึกจัดแข่งขันได้หมดค่ะ สนามกีฬากลางสุพรรณบุรี นอกจากบริการประชาชนทั่วไป ยังเป็นที่สำหรับเก็บตัวนักกีฬาระดับชาติด้วยนะคะ ระยะนี้นักกีฬาวีลแชร์ บาสเกตบอลกำลังซ้อมโค้งสุดท้ายเพื่อเดินทางไปลุยศึกอาเซียนพาราเกมส์ 2022 ที่อินโดนีเซียค่ะ ไม่ว่าจะสายวิ่งสายปั่นสายเดินชิลสายรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย คนสุพรรณไปสนามกีฬากลางสุพรรณบุรี อยู่ที่ไหนหาสนามกีฬาใกล้บ้าน มาดูแลสุขภาพต้านโรคกันค่ะทุกคน ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีกำลังใจดีต่อสู้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ